ออกไปจากที่นี่นะเจ้าหมี ป่ากิมวิโร่เป็นของอีกาแดงแล้ว วันนี้เราจะไปสำรวจป่ากิมวิโร่ พรุ่งนี้นินจาโกที่เหลือ การ์มาดอนบทที่ 5 จุดเริ่มต้น
ตอนนี้การ์มาดอนได้นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆที่การ์มาดอนวัยเด็กได้มาคุยกับเขาในฝัน เมื่อภาพตัดมาการ์มาดอนจะเริ่มออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งและแยกย้ายกับพวกมิน นี่ท่านกำลังจะออกไปแล้วเหรอ
โอ้ คืออย่าคาดหวังคำขอบคุณจากฉันนะ
แล้วทีนี้มินเขาก็อยากให้หมวกการ์มาดอน
ฉันจะเก็บมันไว้เป็นของที่ระลึกแต่มันใหญ่เกินไปสำหรับฉัน
โอ้ ดีเลย ตอนนี้ฉันเดาว่าเธอมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากฉัน ในการเอาชนะโมกราและกอบกู้หมู่บ้านของเธอ ก็ช่วยหายใจได้นะ
เรนโซก็บอกว่าจริงๆแล้วเราคิดว่าอาจเป็นการดีที่สุดถ้าท่านไม่ไปเกี่ยวข้องอีกต่อไปในสถานการณ์นี้ทั้งหมดเริ่มต้นเพราะเราขอให้โมกราปกป้องเราจากพวกหมีเมื่อเรื่องนั้นผ่านไปแล้วเราต้องการให้ท่านปกป้องเราจากโมกราและหมีและเราทุกคนรู้ดีว่ามันผ่านไปได้ดีแค่ไหนไม่ว่าในกรณีใดฉันคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องพยายามเข้าใจในสถานการณ์ด้วยตัวเองเมื่อบทสนทนานี้จบลงการ์มาดอนก็ได้บอกลาทุกคนและแยกทางจากพวกมินแต่อยู่ดีๆมินก็หันกลับมาและเรียกการ์มาดอนว่า
การ์มาดอนรอก่อน
เมื่อนั้นการ์มาดอนก็บ่นไปสักพักและมินก็ได้เข้ากอดการ์มาดอน
เธอกำลังทำอะไร ออกไป ออกไป
ฉันแค่อยากจะให้สิ่งนี้แก่คุณ การ์มาดอน บางทีคุณอาจอดใจไม่ได้ที่จะเป็นคนเลว คุณไม่จำเป็นต้องชั่วร้าย ดูแลตัวเองด้วยนะ ลองมาเยี่ยมเราอีกครั้ง เมื่อความยุ่งเหยิงทั้งหมดนี้จบลง
หลังจากนั้นการ์มาดอนและมินก็แยกทางไป การ์มาดอนก็ได้เดินไปที่ป่าแห่งหนึ่งและเขาได้ยินเสียงแปลกๆก็ไปพบกับเจ้าหมีนั่น
แก ฉันยังทุบตีแกไม่พอเหรอ ไม่เป็นไรสำหรับฉัน ฉันสปอยเรื่องหนึ่ง สู้ไงล่ะ หืม แกเคยอยู่ในที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ ทำไมแผลพวกนี้สด หืม รอยล้อมอไซค์ แกกำลังต่อสู้กับบุตรแห่งกา หมายถึงอีกาแดง แต่ทำไม
เมื่อนั้นก็มีหมีจำนวนมากที่แอบซ่อนอยู่เต็มเลย
แกเป็นสัตว์ร้ายที่พยายามปกป้องสิ่งที่แกเป็น ฉันเข้าใจมากนะ
ตัดมาที่พวกเรนโซ พวกเรนโซมีแผนที่จะไปบุกหมู่บ้านพระจันทร์สองดวงที่ยึดโดยโมกรา โดยมีแผนสร้างเสียงรบกวนเพื่อดึงดูดความสนใจและไปวางระเบิดที่รูกำแพงด้านหลังหมู่บ้านเพื่อจะช่วยชาวบ้านให้มากที่สุดเมื่อนั้นก็มีเสียงว่าอย่าทำการ์มาดอนได้โผล่มาจากในเงามืดและได้บอกว่า
ฉันมีไอเดียดีกว่าสำหรับไดนาไมต์
ไอเดียของการ์มาดอนก็คือระเบิดหินที่ทับคูมะมินได้ถามการ์มาดอนไปว่า
แล้วทำไมคุณถึงกลับมา
การ์มาดอนได้โกหกมินไปว่า
แก้แค้นโมก้า ต้องชดใช้ความอวดดีของเขา
เมื่อมินได้ยินอย่างนั้นมินก็ตอบว่า
ฉันไม่คิดอย่างนั้น ฉันคิดว่าคุณกลับมาแล้ว คุณกลับมาด้วยเหตุผลอื่น
จากนั้นทั้งคู่ก็เถียงกันไปสักพักก่อนที่มีชายหน้าหนวดบอกว่าทุกคนก้มลงเพราะเขาจะกดระเบิดแล้ว มันได้ผล
ใครกันเป็นผู้ปลดปล่อยคูมะ
เมื่อนั้นเลโซก็บอกว่าคือพวกเราเองฟาบาทด้วยความช่วยเหลือของหมีผู้ซื่อสัตย์ของท่านเองคูมะก็สงสัยว่านี่คือกลอุบายอะไรกันหมีและมนุษย์ทำงานด้วยกันเหรอไม่มีกลเหลี่ยมนะคูมะเราต้องการความช่วยเหลือจากท่านโมกาได้ยึดบ้านของเราไปแล้วเขาจะยึดบ้านของคุณด้วยเมื่อเขาได้ยินคำขอร้องของมินเขาก็บอกว่า
แต่เธอยืนข้างโอนิ ถ้าไม่ใช่เพราะการทรยศของเขา คูมะคงเป็นอิสระที่จะปกป้องหมีของเธอ
และมินก็ได้กระซิบบอกการ์มาดอนว่าช่วยพูดอะไรเพื่อโน้มน้าวเธอแล้วการ์มาดอนก็พูดว่า
เออ นั่นเป็นการต่อสู้ที่ดีที่เรามีท่านเป็นคู่ต่อสู้ที่แกร่ง ฉันหมายถึง ฉันชนะอย่างง่ายดาย แต่ท่านรู้ถึงความพยายามที่ดีในส่วนของท่าน
สารเลวโอนิ
เมื่อนั้นการ์มาดอนก็เข้ากำบังมินกับซาเอโอะคูมะก็ได้บอกว่า
ข้าไม่สามารถไว้ใจเจ้าหรือมนุษย์ที่นั่นได้ แต่กลิ่นอายของความมืดก็ยังอบอวลอยู่เหนือเจ้า เจ้าเปลี่ยนตัวเองปกป้องพวกเขาด้วยร่างกายของเจ้าเอง
การ์มาดอนได้เถียงคูมะกลับไปมินเลยบอกว่า
จะเอาเขาออกไปจากที่นี่ดีไหม
มินก็ได้เจรจากับคูมะอีกครั้ง
คูมะ ตอนนี้เราสูญเสียบ้านไปแล้ว ฉันคิดว่าเราเข้าใจได้แล้วว่าหมีรู้สึกยังไง เมื่อเราบุกรุกบ้านของท่าน ท่านยกโทษให้เราได้ไหม เราต้องการความช่วยเหลือจริงๆ
มีความฉลาดในคำพูดของเธอนะเด็กน้อย แต่โมก้านี่ล่ะ
การ์มาดอนก็บอกว่า
ทิ้งเขาให้ฉันเลย
ภาพก็ตัดมาที่ฐานทัพโมกราคิโรก็ได้บอกว่า
เราได้ยึดขอบตะวันออกของป่ากิมยูโร่ได้แล้ว ลอร์ดโมก้า หมีส่วนใหญ่ในพื้นที่ถูกขับออกไปแล้ว และหมีที่เหลือก็กลัวเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับเรา ยอดเยี่ยม
และหันไปบอกอัลตราไวโอเลตว่า
เตรียมเกวียนน้ำชาพระจันทร์สองดวงเพื่อนำไปให้เซอร์เพนทีนเป็นของขวัญ
อัลตราไวโอเลตก็รับทราบ และโมก้าก็กลับไปดูแผนที่ใหม่และก็พูดว่า
มาดูกันว่าเราจะเกลี้ยกล่อมพวกเขาให้ออกจากแนวสงบที่ดูเหมือนเป็นที่อยู่ตามนี้ได้ไหม
พวกเขาล้อมเราไว้แล้วเขายังมีชีวิต เนื่องจากมีเสียงพูดแทรกขึ้นมาทำให้ลอร์ดโมก้ารำคาญและก็ได้ไปถาม
นั่นอะไรน่ะแร็กเตดฉันกำลังพยายามวางแผนครอบครองนินจาโกที่นี่
ท่านควรมาเห็นด้วยตัวเองดีกว่า ท่านโมกรา
อะไรเนี่ย
โมกราออกมาเผชิญหน้ากับฉัน
การ์มาดอน เจ้าเป็นเหมือนแมลงสาบที่ข้าไม่สามารถบดขยี้ได้ เจ้าจะทำอย่างไร ข้าไม่สู้ แกจะโยนหมีใส่ข้าหรือเปล่า
ก็คือแบบนั้นแหละ
หมีแห่งป่ากิมยูโร่ได้เข้าช่วยเหลือเราแล้ว ทุกคนลุกขึ้นเตรียมต่อสู้
จัดการมันเลย อีกาแดง ขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเจ้าบดขยี้พวกกบฏนี้ ขยี้พวกมันทั้งหมด
จากนั้นก็เกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น โคตรมันเลย
ว้าฮ่าเสียใจกับการตัดสินใจในชีวิตของพวกแกเหล่ากบฏ
เรากำลังทำอยู่พี่ชาย เรากำลังชนะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร แล้วพวกหมีล่ะ
การต่อสู้แพ้แล้วทุกคน วิ่งเพื่อเอาชีวิตของตนเอง
พวกขี้ขลาดยืนหยัดและต่อสู้กำจัดหมีเผาผลาญเลย
โมกราการต่อสู้ของแกอยู่กับฉัน เรามาจบสิ่งที่เราเริ่มต้นกัน
แกไม่คู่ควรสำหรับข้า แม้ว่าเจ้าจะดื่มชาพระจันทร์สองดวง เพื่อขยายพลังของเจ้า ตอนนี้ฉันควบคุมชาได้หมดแล้ว การต่อสู้นี้จบลงก่อนมันจะเริ่มเสียอีก
แกต้องการชางั้นเหรอ เอาไป มาดูกันว่าแกจะรับได้แค่ไหน
หยุดนะ ข้าบอกให้หยุดไง ร่างกายของข้ามันกำลังลุกไหม้ เจ้าทำอะไรกับข้า
โมกราเป็นอย่างไรบ้าง พลังทั้งหมดนั่นมันมากเกินไปสำหรับแกจะจัดการได้
ฉันจะระเบิดแก ถ้าฉันต้องไป ฉันจะพาหมู่บ้านนี้ไปด้วย
การ์มาดอนได้นึกคำพูดตัวเองวัยเด็กอีกครั้งนายมาที่นี่ทำไมกามาดอน
นายมาที่นี่ทำไมกาบาดอน
นายต่อสู้เพื่ออะไร
นายต่อสู้เพื่ออะไร
นายต้องการอะไร
นายต้องการอะไร
การชดใช้
การ์มาดอนไม่
ในที่สุดการ์มาดอนก็เอาชนะลอร์ดโมกราได้ ในเวลาต่อมาหลังจากการเอาชนะเสร็จทุกคนรวมใจกันซ่อมหมู่บ้านให้ใหม่ เรนโซเจ้าของหมู่บ้านก็ได้บอกว่าใช่แล้วพวกอีกาแดงกำลังทำให้หมู่บ้านเรากลับมาเหมือนเดิม ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจบลงแล้ว ในที่สุดเราก็ได้บ้านของเรากลับมาแล้ว คุมะก็ได้บอกว่า
โมก้าอาจจะยังมีชีวิตอยู่ หากเขารอดมาได้ หมู่บ้านนี้และป่าไม้จะตกอยู่ในอันตรายตลอด
ถ้าเขากลับมาอีก เราก็จะเอาชนะเขาอีกครั้งฝ่าบาท และมีชายไว้เขาพบหมวกของโมกรา เฮ้ดูนี่สิ ฉันเจอหมวกของโมกราแล้ว แต่นี่เหมือนหมวกเก่าของการ์มาดอน เหมือนกันใช่ไหม
จริงเหรอ คุณคิดว่า เขาต้องการมันคืนไหม
มินได้เสนอตัวเองที่จะเอาหมวกไปให้การ์มาดอน บางทีการ์มาดอนอาจจะมีคำตอบว่าโมกราครอบครองมันได้อย่างไร เมื่อมินเข้าไปในห้องก็ไม่พบการ์มาดอน พบกระดาษพร้อมข้อความว่า บาย ใช่แล้ว เขาไม่เป็นอะไร ถือหมวกของฉันไว้ ถ้าเธอพบมัน
ฮ่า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 มันจะอยู่ที่นี่เพื่อท่าน เมื่อท่านกลับมา
อีกด้านหนึ่ง การ์มาดอนได้ออกจากหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อย